สวัสดีครับ กลับมาพบกับโจ Channel ถ่ายคลิปนะครับผมคลิปนี้กลับมาเจอกันในฝั่งของโมเดลนะครับผมวันนี้โจ Channel ถ่ายคลิปนะครับผมก็มีตัว Iron Man Mark 21 นะครับผมตัวนี้จะปรากฏอยู่ใน Iron Man 3 นะครับผมเป็นชุดเกราะของโทนี่สตาร์คที่สร้างรวมกันไว้เยอะๆนะครับผมตัวนี้จะมาเปิดกล่องรีวิวให้ดูนะครับว่าจุดขยับสี detail จะดีแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดูกันนะครับผมก่อนที่เราจะไปเปิดกล่องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวกล่องก่อนเลยนะครับ ตัวกล่องก็ตัวนี้เขาก็จะทำออกมาแบบใหม่ของตัว งาน ZDToys นะครับ จะเป็นตัว จะไม่เห็นเต็มตัวเหมือนรุ่น Phase แรก 1-7 อะไรประมาณนี้จะไม่เห็นเป็นตัวอย่างนี้นะครับ จะเห็นเป็นหน้าแล้วก็ ถึงหน้าอกนะครับผมแล้วก็จะมี Marvel แล้วก็สติกเกอร์ลิขสิทธิ์ดิสนีย์นะครับผมก็จะมีคำว่า Iron Man 3 นะครับหน้ากล่องนะครับผมด้านข้างก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับผมด้านข้างด้านหลังก็จะมีตัวIron Man Mark 21 นะครับผมบางคนอาจจะเรียกผิดนะครับ Mark 7 ที่เปลี่ยนสี อันนี้ก็ถูกเหมือนกันนะครับผมก็จะมีรูปที่จัดท่านะครับผมแล้วก็ตัวยืนโชว์นะครับผมประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดูกันนะครับ ว่าด้านในเป็นยังไงครับ นี่นะครับผมพอผมเอาพลาสติกใส่ที่ห่อหุ้มออกมาแล้วนะครับ ตัวกล่องนะครับเราจะเปิดด้านข้างนะครับ ผมมันจะเป็นแถบแม่เหล็ก ตัวแม่เหล็กดูดอยู่นะครับ เราก็แกะออกมาได้เลยนะครับ เป็นเหมือนกันเลยนะครับ ผมกับรุ่นก่อนๆนะครับ แต่ถ้า Phase 1ถึง Phase 1 1ถึง7นะครับ ตัว Mark 1ถึง7มันจะเป็นเปิดจากตรงกลางออกมา ตัวนี้จะเปิดจากด้านข้างนะครับ ผมเปิดออกมานี่ครับผมก็จะเห็นตัว โมเดลนะครับ ผมก็คือตัว Mark 21 นะครับผม อยู่ในกล่องนะครับ เปิดเข้ามาด้านในจะมี 2 ถาดนะครับ เป็นแบบนี้เลย จะให้พี่น้องๆได้ดูกันนะครับ ผมจะเป็น 2 ถาดแบบนี้นะครับ ถาดแรกก็จะเป็นตัวหุ่น ถาดที่ 2 ก็จะเป็นตัวอุปกรณ์ฐานอะไรต่างๆนะครับ ผมเดี๋ยวผมจะเอาตัวหุ่นออกมาหมุนโชว์ก่อนที่จะรีวิวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่นะครับผมพอผมแกะกล่องออกมานะครับ ผมก็ขอจัดอุปกรณ์ให้มันดูสวยงามนะครับ ผมแล้วก็ขอหมุนตัวโชว์นะครับ ผมของตัว Mark 21 นะครับ ให้เราดูกันนะครับ มีประมาณนี้นะครับ ของตัว Mark 21 นะครับ ผมมองว่านะครับ ผมขอเกริ่นนิดนึงว่าตัวสีนะครับ ตัวสีทองมันก็รายละเอียดตัวที่ตัดเส้นมันยังไม่สวยเท่าไหร่นะคร่าวๆนะครับ ผมเดี๋ยวเราไปดู ชัดๆอีกทีนึงนะครับ ผมในการรีวิวของตัวสีนะครับ ผมอุปกรณ์นะครับ เรามาดูที่อุปกรณ์กันก่อนเลยนะครับ อุปกรณ์ที่เขาให้มานะครับ ผมก็จะมีฐานนะครับ ผม ตัวฐานของตัว Iron Man นะครับ เหมือนกับตัว Mark 39เลยนะครับผมประมาณนี้ Iron Man 3นะครับที่เขียนไว้นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับ ตัวฐานแล้วก็ตัวเอฟเฟกต์ไฟนะครับ จะเป็นคล้ายๆกับตัวเดิมเลยที่ผมมองนะ ผมว่ามันคล้ายๆกับตัวเดิมเลยนะครับ ตัวเอฟเฟกต์ไฟ นะครับเอฟเฟกต์ไฟก็เหมือนกันกับ ทุกตัวนะครับของงาน ZDToys จะให้มา4อันเหมือนกันเป๊ะเลยประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับผมเขาก็จะให้มาประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ ตัวเอฟเฟกต์ไฟของ ใส่เท้าแล้วก็ใส่ตรงมือนะครับ ประมาณนี้นะครับเอฟเฟกต์ไฟไม่เหนียวนะครับ ถ้าเป็น1ถึง fake 1 1ถึง7นี่เหนียวนะครับ อาจจะมีตัวเหนียวนะครับ แต่ตัวนี้ไม่เหนียวนะครับผมตัวต่อมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ตัวอุปกรณ์ของตัว มือนะครับเอฟเฟกต์มือนะครับ จะให้มา เหมือนกันอีกแล้วเหมือนกับตัว MK39 ที่ผม รีวิวไปเลยนะครับผมเอฟเฟกต์มือเนี่ยผมก็งงนิดนึงว่า ผมขอให้ดูรวมๆเลยก็แล้วกันนะครับ นี่นะครับผม เอฟเฟกต์มือเนี่ยครับเขาจะให้มามือแบมาเนี่ยทั้งหมด รวมกันแล้วทั้งหมดเนี่ยจะเป็น6คู่นะครับผม3คู่นะครับ ให้มาประมาณ3คู่นะครับ แต่ที่เป็นกำปั้นจะให้มาแค่คู่เดียวที่ติดมากับตัวหุ่นนะครับ จะให้มาแค่คู่เดียวแค่นั้นก็เลยงงเหมือนกันว่าทำไมให้มาน้อยจังเลยนะครับผม ตัวนี้เป็นเอฟเฟกต์มือนะครับ ต่อมาจะเป็นตัวเอฟเฟกต์ของปืนนะครับ ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้หลายๆคนบอกว่าเป็น Mark 7ที่เอามาทำใหม่เป็นสีนี้นะครับ มันก็ถูกของที่พี่ๆน้องๆได้เกริ่นไปแล้วครับว่ามันเป็นตัว Mark 7ที่เอามาทำใหม่นะครับผมก็มาทำสีใหม่ตัว Mark 7จะเป็นสีแดงแล้วก็สีเงินนะอันนี้มาทำเป็นสี ทองแล้วก็สีเงินนะครับ ผมโฟกัสนิดนึงมีอาวุธมาแต่ตัว Mark 7จะไม่สามารถถอด ตรงข้อมือแล้วก็ใส่อาวุธได้ แต่ตัวนี้เขาทำมาให้ใส่อาวุธได้ก็ถือว่าโอเคนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูตัวหุ่นกันนะครับ เดี๋ยวก่อนจะไปดูตัวหุ่นผมขอหมุนตัวโชว์สักรอบหนึ่งนะครับผม นี่นะครับผมพอผมหมุนตัวโชว์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวสีจุดขยับ detail นะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมเริ่มจากตัวจุดแรกเลยนะครับ ผมขอเป็นตัวจุดขยับแล้วกันนะครับ ขอขยับกล้องนิดนึงนะครับ มันไม่โฟกัส นี่นะครับผม ตัวสีเอาเป็นตัว จุดขยับก่อนแล้วกันนะครับ ตัวจุดขยับโอ้โหดึงออกมาดอกแรกก็รู้สึกว่าหลวมไปแล้วครับ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้แน่นครับผมเจอแล้วนะครับ จุดขยับตัวแรกนะครับ ตรงแขนนะครับ ฝั่งนี้แน่นนะครับ แต่ฝั่งนี้ก็คือแบบนี่ครับ ประมาณนี้เลย จอยออกมาประมาณนี้เลยเผื่อใครยังไม่เห็นนะครับ นี่ประมาณนี้เลย โอ้โหแจ็คพอตนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเริ่มที่จุดขานี่ถือว่าแน่นเลยนะครับ ขาใช้ได้นะครับไม่แน่นไม่หลวมเกินไปนะครับ ช่วงตัวก็ถือว่าโอเคสำหรับตัว MK 21 นะครับช่วงตัวก็โอเคหัวแน่นนะครับผม เจอจุดเดียวตรงนี้เลยนะครับ ทุกอย่างแน่นหมดนะครับผมดูแล้วนะครับจากด้านหลังนะครับปีกด้านหลังแกะขึ้นมาได้นะครับ ปีกด้านหลังก็แน่นเหมือนกันถือว่าโอเคนะครับมีแค่จุดเดียวตรงแขนนะครับเนี่ยประมาณนี้เลยที่มันโผล่ออกมา ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็จะมี ตัวสีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันชัดๆเดี๋ยวผมขอปรับกล้องนิดนึงนะครับ นี่ครับตัวสีนะครับ ตัวสีผมมองว่าทำสีไม่ค่อยละเอียดยิ่งตรงมือ นะครับจุดตรงมือต่างๆนะครับรอยตัดผมว่ามันเห็นชัดไปนะครับระหว่างสีทองกับสีทองแล้วก็สีเงินสีทองมันจะมีทองต่างระดับกันด้วยนะครับสีทองแล้วก็มาเป็นแบบทองทองเงินเงินอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันรอยตัดมันทำ ดูแล้วมันชัดเกินไปกว่าสีทำให้มันไม่สวยนะครับถ้าผมมองนะครับตัวสีดูอย่างตัวนี้จุดตรงนี้นะครับผมจะให้ดูใกล้ๆ นี่ครับ ตรงหน้ากากตรงนี้ครับจะเห็นเป็นจุดอย่างนี้เลย ประมาณนี้ครับผม นี่นะครับผมแล้วก็สีตรงขานะครับจะไม่เนียนเท่าไหร่นะครับพี่ที่สังเกตดูนะครับจะมีรอยถ้าดูแบบ เวลามันหักเหแสงมันจะเห็นได้ชัดว่าเหมือนกับปะมาเลยนะครับรอยจะเป็นรอยตรงนี้นะครับ คือแบบสีนี่คือทำออกมาได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับถ้าเป็นช่วงขาเลยนะครับผมก็จะเห็นได้ชัดเลยนะครับถ้าเป็นหักช่วงหักแสงเนี่ยครับเหมือนกับปะมาเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับตัวสีนะครับก็ถือว่ารอยตัดทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับผมก็ยังไงก็แต่ถ้าดูโดยรวมนะครับยืนเท่ๆดูไกลๆนี้สวยจริงครับตัวนี้คือรอยตัดสีเหมือนกับรอยแปะมาเปิดมา แต่งแล้วก็มาตัดอะไรต่างๆเนี่ยครับ ทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับตัวสีนะครับผม เราจะมองเห็นได้ชัดเลยว่าตัวสีมันจะไม่สวยเลยนะครับถ้ามองใกล้ๆแต่ถ้ามองไกลๆเนี่ยถือว่าโอเคสำหรับ Mark 21 เลยนะครับผม detail นะครับไม่ต้องห่วงนะครับของ ZD Toy 1/10 ถือว่าโอเคแล้ว นี่ครับจัดท่ายืนจัดอาวุธอะไรได้โอเคอยู่แล้วก็ถือว่าถ้าเอามายืนโชว์ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับถือว่าผ่านนะครับสำหรับตัว Mark 21 นะครับผมเดี๋ยวช่วงนี้นะครับช่วงท้ายคลิปเดี๋ยวโจเชสคลิปนะครับผมจะเปลี่ยนหัวนะครับใส่หัวสายฟ้าของโทนี่สตาร์คให้ดูกันนะครับแล้วก็จะบอกวิธีเปลี่ยนด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มาต่อกันเลยนะครับวิธีการเปลี่ยนหัวของตัว MK 21 นะครับก็คล้ายๆกับงาน ZD Toy ทั่วไปนะครับอันดับแรกนะครับผมเราก็ต้องมีหัวของค่ายสายฟ้า1/10นะครับตัวนี้จะเป็นตัวของ หัวโทนี่สตาร์ค V1 นะครับผมจะประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ ให้ดูกันชัดๆไปเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมจะใช้หัวนี้นะครับผมเพื่อใส่กับตัว Iron Man Mark 21 นี้นะครับผมจะดูสวยงามแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับ ผมขอตั้งหัวนิดนึงนะครับ ตัวหัวไว้ข้างหลังไม่เป็นไรครับ ต้องมีกาวกาวก็จะเป็นตัวเนี่ยครับผมไม่มีตัว พอดีหากล่องตัวใหม่ไม่เจอก็เลยได้เอาตัวเก่ามานะครับ ก็จะเป็นกาวดินน้ำมันนะครับผมเอามาใส่ตัวหัวตัวจอยคอนะครับ เพื่อให้มันยึดกับหัวสายฟ้านะครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการถอดกันก่อนเลยนะครับผมขั้นตอนแรกเลยนะครับผมวิธีการถอดตัวหุ่นนะครับ ง่ายๆนะครับผม ขอเก็บหัวนิดนึงนะครับ หัวไว้ข้างหลังนะครับ วิธีการถอดนะครับก็คือง่ายมากจับแน่นๆนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะครับ บางคนอาจจะใช้ไดร์เป่าให้มันคลายตัวนะครับ ของโจใช้ไทยคลิปนะใช้วิธีดึงเลยนะครับ จับแน่นๆนะครับนี่ครับ ก็จะดึงออกมาได้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวหัวก็จะ นี่ครับ ก็จะดึงออกมาจากกันได้นะครับนี่ครับ มันก็จะมีจอยหัวนะครับ ของ จอยคอจอยหัวมันอยู่นะครับ เราก็ง่ายๆนะครับ ผมแค่เอากาวเนี่ยครับผม กาวตัวกาวดินน้ำมันนะครับทำให้ไปติดที่จอยคอ มันไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เพื่อให้มันแน่นนะครับ ตัวนี้มันจะไม่เหนียวต่อ ตัวกาวอย่างนี้ครับ มันจะไม่เหนียวต่อหัวแล้วก็ คอนะครับผม มันจะไม่เหนียวเลยนะครับผมเวลาเอาออกเราจะเอาออกได้ง่ายนะครับ เราก็ต้องใส่ให้พอดีนะครับ เราต้องดูตัวนี้ของเราด้วยว่ามัน มากน้อยแค่ไหนนะครับผมนี่นะครับของผมก็จะใส่ประมาณนี้นะครับผมให้มันพอดีนะครับ เพราะว่าตัวคอมันก็จะลึกนิดนึงนะครับ ผมก็จะใส่ประมาณนี้ให้มันเห็นได้ชัดนี่คอมันก็จะลึกนิดนึงนะครับผมเวลาเราทำตัวกาวลิ้นมันให้รอบหัวรอบจอยคอเรียบร้อยนะครับ เราก็เอาหัวของโทนี่สตาร์นะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ ดันนิดนึงนะครับ นี่ก็จะลงพอดีนี่ประมาณนี้ครับผม นี่ดูสวยขึ้นมาเลยนะครับผมให้ดูใกล้ๆก่อนนี่ ไม่เห็นรอยต่อเลยใช่ไหมครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับขอหมุนโชว์นิดนึงนี่ ประมาณนี้นะครับเราก็ขยับหัวให้มันตรงนิดนึงนะฮะนี่ อย่างสวยเลยนะครับผมเพิ่มราคาให้ตัวโมเดลได้ขึ้นมาเยอะเลยอย่างเท่เลยครับแค่เราหาหัวของโทนี่สตาร์กมาใส่ก็ถือว่าโอเค สวยขึ้นมาเยอะเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอามา เปรียบเทียบให้ดูกับ Mark 7 นะครับผมแต่ Mark 7 ของผมจะเป็นตัวค่าย T0 นะครับว่ามันคล้ายๆคลึงกันมากแค่น้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่นะครับผมอันนี้ผมเอามาเปรียบเทียบให้ดูคร่าวๆนะครับ Mark 7 ผมจัดท่าไว้แล้วนะครับ ผมก็เลยไม่อยากขยับมันเยอะนะครับของตัวงาน T0 นะครับผมถ้าผมเคยมีตัว Iron Man Mark 7 นะครับแต่ผมขายไปแล้วครับแต่ตัวนี้ผมก็เลยมาเปรียบเทียบดูคร่าวๆสังเกตจากชุดเกราะอันนี้คือติดอาวุธที่มันเปิดอาวุธได้นะครับมันจะมีส่วนก็คือถ้าผมมีตัว Iron Man Mark 7 Mark 7 นะครับของ ZD เอามาเปรียบเทียบก็คือเหมือนกันเป๊ะทุกจุดเลยนะครับผมแค่เปลี่ยนสีเอาง่ายๆก็คือเปลี่ยนจากสีแดงมาเป็นสีทองอะไรอย่างเงี้ยครับก็เหมือนกับZD ได้กินทั้ง 2 ต่อเลยนะครับ เปลี่ยนจาก Mark 7 งาน ZD Toy นะครับมาเป็น Mark 21 ก็คือเปลี่ยนแค่สีเท่านั้นเองนะครับเขาถึงได้เรียกว่าIron Man Mark 7 นะครับ Mark 21 นะครับนี่ครับอันนี้ผมให้ดูคร่าวๆนะครับผมก็อันนี้มันก็จะต่างกันเยอะนิดนึงเพราะว่าตัวนี้มันติดอาวุธเรียบร้อยของงาน T0 นะครับผมแต่ถ้าผมมี ZD ผมจะมาเปรียบเทียบก็คือเราจะสังเกตได้เลยว่ามันเป็นตัวเดียวกันนะครับอันนี้คร่าวๆนะครับผมเดี๋ยวก่อนจากกันไปเดี๋ยวผมมาจัดท่าเท่ๆให้ดูกันนะครับผมตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูท่าเท่ๆของ Iron Man Mark 21 กันนะครับผมไปดูกันครับ